เสียงอ่าน หนังสือธรรมะ ชุด ยี่สิบหก โอวาทธรรม ยี่สิบหก ปี วันละสังขาร หลวงปู่ขาว อนาลโย สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จัดพิมพ์เป็นธรรมทาน จำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย โดยชมรมกัลยาณธรรม กัณฑ์ที่สิบ อยู่ที่ใจ ผู้เห็นเวทนา ผู้เห็นสัญญา ผู้เห็นสังขาร วิญญาณ เป็นผู้เห็นนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย อายตนะเป็นปัจจัยให้เกิด ผัสสะ เห็นรูปมากระทบตา เกิดวิญญาณขึ้นที่นี่ เสียงมากระทบหู เกิดวิญญาณขึ้นที่นี่อีก รูปดีก็เกิดความยินดีชอบใจเป็นเวทนา อยากได้ รูปไม่ดี เกลียดชัง เกิดทุกขเวทนา ไม่อยากได้ ก็เป็นทุกขเวทนาขึ้น ตัณหาเกิดขึ้น มันก็เป็นปัจจัยให้ต่อกัน ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ของตน ว่าตัวของกู กูไปอยู่ที่โน่น กูไปอยู่ที่นี่ กูเป็นพระ กูเป็นเณร อุปาทาน เมื่อมีอุปาทาน ความยึดมั่น ถือมั่น ก็เป็นเหตุให้อยากเท่านั้นแหละ เป็นเหตุให้เกิดภพ คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ เกิดภพแล้วเป็นเหตุให้เกิดชาติ เกิดชาติก็เป็นเหตุให้เกิดชรา มรณะ เกิดโสกะปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายสะ ความคับแค้นอัดอั้นตันใจ อยู่ในสงสารจักรนี้แล ดับความโง่อันเดียวเท่านั้นแหละ ผลไม่มี ดับเหตุแล้วผลก็ดับไปตามกัน ผลคือได้รับความทุกข์ความสุขไม่มี คือดับอวิชชา ความโง่นั่นแหละ ตัวเหตุตัวปัจจัย มันเองมันเป็นต้นเหตุปัจจัย จิตเดิม ธรรมชาติเป็นเลื่อมประภัสสร เหมือนกันกับเพชรพลอย หรือเหมือนกันกับแร่ทองคำธรรมชาติ มันเป็นเลื่อมสดใสอยู่อย่างนั้น แม้นว่ามันยังปนอยู่ ปนอยู่กับดินนั่นแหละ แล้วอาศัยคนไปขุดมา รู้ว่าเป็นบ่อเพชร บ่อทอง บ่อแร่นั่นแหละ เขาไปขุดเอาขึ้นมา มันติดอยู่กับดินอันหยาบ นั่นขุดมาแล้ว เอามาถลุงออก แล้วเอามาเจียระไนอีก มันจึงสำเร็จ มีแสงวาบวาบเป็นทองคำ ก็เอาทำสายสร้อย ตุ้มหู จิตของเราทั้งหลายก็ดี มันเกลือกกลั้วกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง มันเอาอารมณ์เข้าไปห้อมล้อมมัน จิตมันจึงเศร้าหมอง แต่แสงของมันก็มีอยู่นั่นแหละ อาศัยมาชำระมัน เราฝึกมาชำระจิตนั่นแหละ ทุกวันให้มันผ่องใส จิตเราต้องชำระให้มันบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรมาปะปนมันแล้ว อันนั้นแหละจิตบริสุทธิ์ จิตผุดผ่อง ผ่องใส จิตตังทันตังสุขาวหัง ครั้นผู้อบรมฟอกจิตของตน สั่งสอนจิตของตน มีสติสัมปชัญญะ ระวังจิตอยู่ทุกเมื่อ ประคองจิตให้อยู่ในความดี หมั่นขยันทำความเพียรชำระจิต ยกบาปทั้งหลายเหล่านี้ออกจากดวงจิตทุกวัน ครั้นจะออกแล้ว ก็เหมือนฝนทั่งให้เป็นเข็มเท่านั้น ฝนไป ฝนไป อาศัยวิริยะความภาคเพียร อาศัยฉันทะความพอใจ จะเพียรฝึกฝนจิตของเราให้เลื่อมประภัสสร ฝนไป ฝนไป ผลที่สุดก็เป็นจิตบริสุทธิ์ หมดมลทิน มีแต่ธาตุรู้อันบริสุทธิ์ เป็นธาตุอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง จิตบริสุทธิ์แล้วจะไปทางไหนก็ได้ ไม่มีความเดือดร้อน เพราะเป็นแก้วอันบริสุทธิ์แล้ว บ่มีอันหยังมาเกิดแล้ว จิตแหละเป็นตัวนำทุกข์มาให้ ครั้นฝึกฝนดีแล้วนำความสุขมาให้ อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข ความทุกข์ไม่มี อันนี้มันเป็นธรรมดาของอัตภาพของสภาวะ มันเป็นเองของมัน ถึงมันจะทุกข์ปานใด มันก็ไม่มีความเดือดร้อน หวาดเสียวต่อความทุกข์ มันจะตายก็ไม่มีความอัศจรรย์มัน นี่จึงว่ารู้เท่าสังขาร รู้เท่าสังขารจิตก็ไม่หวั่นไหว จิตไม่มีโศก ไม่มีเศร้าอาลัย จิตมีกิเลส เครื่องมลทินก็ปัดออกแล้ว จิตอันนี้เป็นจิตบริสุทธิ์จิตสูง เพราะมันขาดจากการยึดการถือ เรามาหาความสุขใส่ตนไม่ใช่หรือ ต้องการความสุขเท่านั้น แล้วจึงพ้นจากความสะดุ้งหวาดเสียว จิตของพระอริยเจ้า จิตของพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม มีลาภก็ไม่มีความยินดี เสื่อมลาภก็ไม่มีความยินร้าย ความสรรเสริญพระพุทธเจ้าก็บ่ตื่น นินทาพระพุทธเจ้าก็บ่โศกเศร้าเสียใจ ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ จึงเรียกว่า มีลาภเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์เหล่านี้ แปดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าและสาวกไม่มีความยินดีและเศร้าโศก ไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความยินดียินร้ายกับอารมณ์แปดอย่างนี้แหละ จึงว่าจิตประเสริฐจิตเกษม พวกเราเกิดมาก็พากันเกลียดทุกข์อยู่นี่แหละ จึงได้พากันแสวงหาที่พึ่งของตน แสวงหาแล้วก็ต้องตั้งใจ มีความฝักใฝ่ในข้อวัดปฏิบัติของตน ไม่ละไม่ถอนฉันทะความพอใจ จะบำเพ็ญคุณงามความดีให้มีขึ้น วิริยะเพียรละชั่ว เพียรบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้น จิตฝักใฝ่อยู่ในคุณงามความดี ฝักใฝ่อยู่ในสติ ให้จิตอยู่กับจิต ให้ใจรู้จักใจ ให้จิตอยู่ที่จิต ให้ใจอยู่ที่ใจ มีสติประจำไว้ที่นั่น แกนอยู่นั่น ครั้งผู้ตั้งใจบำเพ็ญ หัดทำสติของตนให้สำเนียก แม่นยำแล้ว จิตเป็นผู้ทำสติให้สำเนียกแม่นยำ ครั้นมีสติแล้ว ก็เป็นผู้สมาทานเอาอยู่ในสิกขาบทของตนนั้นแล ให้มันเป็นอธิศีล อธิศีลคือศีลบ่มีหวั่นไหว ศีลบ่มีขาดวิ่น ไม่มีขาดตกบกพร่อง ศีลเรียกว่าปกติศีล อธิศีลสิกขา สมาทาเน อธิปัญญาสิกขาสมาทาเน อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ด้วยความไม่ประมาทเป็นนิจศีลอยู่ทุกเมื่อ ผู้มีสติมีสัมปชัญญะทำให้แม่นยำให้ชำนาญแล้ว ผู้นั้นได้ชื่อว่า เป็นผู้ใกล้พระนิพพาน ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ใกล้ตกปากทางพระนิพพานแล้ว ตนอยู่ที่ไหน ตนมีความทุกข์ ก็เพราะตนทำให้ตน เมื่อทำความดีใส่ตนแล้วชื่อว่าเป็นผู้รู้ตน เป็นผู้ยกตน เป็นผู้รักษาตน ตนนั้นแหละเป็นที่พึ่งแก่ตน อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เป็นที่พึ่งของตนได้ ก็เพราะตนนั่นแหละทำความดี เป็นที่พึ่งของตนไม่ได้ ก็เพราะตนเป็นผู้เกียจค้าน ไม่มีศรัทธาเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล มันมัวแต่เห็นแก่ปากแก่ท้อง มัวหามาใส่ปากใส่ท้อง คอยเวลาที่มันตายนั่นแหละ ในเบื้องต้นให้ตรวจดู ทานบารมีก็ดี ศีลบารมีก็ดี เนกขัมมะบารมีก็ดี ตรวจดูมันอยู่อย่างไร อยู่ที่เราจะก้าวขึ้น ก้าวขึ้นชั้นสูง ให้ทานสูงนั้นแหละ เรียกว่า ปรมัตถบารมี เลือดเนื้อชีวิตจิตใจนี่แหละ ถวายบูชาพระพุทธเจ้า ถวายบูชาพระธรรม ถวายบูชาพระสงฆ์ ได้ชื่อว่าให้ทานสูง อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นปรมัตถบารมี ปรมัตถบารมี ให้ทานเลือดเนื้อ ไม่เห็นแก่ชีวิตจิตใจ มุ่งหน้าทำความเพียรจนตลอดวันตาย เป็นทานบารมี ไม่ต้องหวงแหนมันไว้ ต้องให้มันทำความเพียร อย่าปล่อยให้มันชำรุดทรุดโทรมไป มันมีแต่จะครั้นชำรุดทรุดโทรมไปเหมือนเรือคร่ำคร่านั่นแหละ มันมีแต่ปลักหักพังไป ครั้นมันเฒ่ามาแล้ว มันบำเพ็ญเพียรอีหยังบ่ได้ดอก อย่างหนุ่มอย่างแน่นตั้งใจทำความเพียรไป ครั้นเฒ่าอย่างอาตมา นี่มันผ่านมาแล้ว แม้จะแบกแต่กระดูกของตนก็จะตายแล้ว ป่านนั้นมันก็บ่ยอมให้เขา หอบมันอยู่นี่แหละกระดูก จะตายให้มันตายอยู่นั่น ไม่ยอมหรอก เรื่องทำความเพียร เอามันจนตาย พระพุทธเจ้าก็ดี พระสาวกก็ดี เมื่อสำเร็จกิจแล้ว เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังขยันกว่าเราเสียอีก นี่แหละ ท่านหมดเชื้อแล้ว หมดเชื้อแล้ว อยู่เย็นมีความสุข หมดความขี้ลักขี้ขโมย หมดขี้โกง ขี้โลภ ขี้หลง นี่หมดแล้ว พระพุทธเจ้าและพระสาวกก็หมดแล้ว ขี้เกียจ ขี้คร้าน ความขี้เหงา ขี้เศร้า ขี้หลับ ขี้นอน พวกนี้หมดแล้ว พระอริยะเจ้าท่านทำความเพียร ขุดขึ้นมา ขุดตัณหาขึ้นมา รากน้อยรากใหญ่ขุดขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วก็กวาด กวาดขึ้นมาแล้วเอาใส่ไฟ เผาไฟ กวาดแล้วกวาดเล่า เผาแล้วเผาเล่า เผาแล้วโกยลงน้ำที่เชี่ยว โกยแล้วโกยเล่า จนหมด ครั้นหมดเชื้อต่างๆแล้ว ไม่มีดอกความเกียจคร้าน เราอย่าหมั่นขยันแต่ทำบาป ให้ขยันทำความดี ทำความบริสุทธิ์ ทำบุญ ทำกุศลนี่ ให้มันหมั่นทางนี้ บาปด่ากัน บาปมันขึ้นมา หน้าแดง เรานี่เฮ็ดบาปคือขยันแท้ ไปขยันใส่บาป ครั้นรู้จักว่าบาปก็บอกขยันแล้ว จึงว่าให้กลัวบาป คำเถียงกัน ด่ากัน ทะเลาะวิวาทเบียดเบียนกันเป็นบาป อย่าให้ขันใส่มัน ให้หลีกไปไกล ให้เอาใจเว้น อย่าเอาใจใส่ ครั้นเว้นแล้ว มันก็บ่มีความเดือดร้อน ใครจะว่าอย่างใดก็ตาม เราไม่ว่าใส่ดอก เขาติฉินนินทา เขาก็ว่าใส่เขาเอง ปากเขามันก็อยู่ที่เขา หูเขามันก็อยู่ที่เขา เราจะเอามันเข้ามารวมไว้ ให้มันเผาตนหยัง เราก็เป็นคนอยู่ไม่ใช่ควาย มันเป็นอย่างใด เราจึงตั้งสติฟาดมัน มันเป็นหยัง ให้ดูมัน เรารู้จักมันแล้ว เรารู้จักกิเลสแล้ว ดูมันเฉพาะตาย ถ้ามึงไม่ตายกูตาย เอาให้ตนซะ ความดีนั่น บาปก็อยู่ที่ใจ ใจนี่เป็นผู้ว่า จึงว่าให้อบรมใจ มีสติสั่งสอนใจ อบรมนี่แหละ จะเอาภพเอาชาติ ก็แม่นใจนี่แหละ จะเป็นวัวเป็นควายก็แม่นใจนี่แหละ ครั้นดับใจนี้ได้ มันก็มีแต่ความเย็น มีแต่ความสุขเท่านั้น มันจะไปเกิดบ่อนใด ก็แม่นจิตนี่แหละ ไปยึดไปถือ มันเจ็บมันปวด ก็เพราะใจไปยึดไปถือ ครั้นใจไม่ยึดไม่ถือแล้ว มันจะรู้จักการตาย รู้จักความตาย รู้จักความดี ถ้าใจไม่ยึด มันจะมีทุกขเวทนามาจากไหน ไม่มี ดับเวทนาดับสัญญาได้อยู่ ดับสังขารความปรุงได้อยู่ ดับวิญญาณความรู้ทางทวารทั้งหกได้อยู่ ของใครของมันจะมีตนมีตัว มันไม่มีตนมีตัว แต่ว่ามันจำมันหมายว่าเจ็บนั่นเจ็บนี่ เวทนาก็พร้อมกันเกิดขึ้น มันก็ไม่มีตัว มีตน มันก็ดับไปอีก ดับก็จิตสงบนั่นแหละ ครั้นจิตมันสงบแท้ๆ ไม่มีคนมีหยังจะมาเจ็บอยู่นี่ จึงว่าให้อบรมจิตนั้นแหละ จิตสงบแล้วไม่มีผู้ใดเจ็บ คนบ่มีบ่อนตั๋ว ไม่มีแล้วก็ไม่มีอะไรเจ็บแล้ว ครั้นไม่มีคนแล้ว เป็นหยังจะมาจำหมายนั่นอยู่ บัญญัติอยู่ก็รู้ว่าไม่มีคน บัญญัติทางตา หู จมูก ลิ้น ก็บ่มี บ่มีคน มันว่างหมดละ ไม่มีอุปาทานแล้ว วางเสีย ก็มีความสุขนั่นแหละ จิตสงบให้ฝึกหัดจิต ตัวรักษาดีแล้ว ได้ชื่อว่าเป็นผู้แต่งความสุขให้ตนนั้นแหละ เรียกว่าตนมีที่พึ่ง ปัจจุบันก็ไม่มีความเดือดร้อน แต่งทรัพย์สมบัติให้ตน สมบัติภายนอกมากมาย ไม่มีความยากจน ตกแต่งมนุษย์สมบัติให้ตน ตกแต่งสวรรค์สมบัติให้ตน ตกแต่งเอาเอง รักษากาย วาจา ใจของตนให้บริสุทธิ์ ไม่แตะไม่ต้องสิ่งอันหยาบช้าเลวทราม ศีลห้าก็เป็นมนุษย์สมบัติ เป็นสวรรค์สมบัติ ศีลแปดก็เป็นมนุษย์และสวรรค์สมบัติด้วย ก็ใครเล่าแต่งเอาให้ ก็เรานั้นแหละแต่งเอาเอง ใครจะทำให้เราได้ พระพุทธเจ้าเป็นแต่ผู้สอน มันก็แม่นเรานั่นแหละ ครั้นทำบ่ดี ก็แม่นเรา เพราะเหตุนั้นให้รักษาให้มันดี ที่ไม่ดีอย่าไปทำ พวกเรานี้มันสับสนปนกันนี่ทั้งดีทั้งชั่ว มันจึงสุขก็ได้ ทุกข์ก็ได้ เอาอยู่อย่างนั้นแหละ ได้รับทั้งสุข ได้รับทั้งโทษ เพราะสับสนปนกัน